สวัสดีครับ บริษัท ESS SYNTECH นะครับ วันนี้จะมาสาธิตเครื่อง หนึ่งเก้าสองสี่ ดี แก้ปัญหาตัวกระดาษตัวกระดาษที่ปริ้นติดตัวใน roller นะครับนี่วิธีการนะครับ ปัญหาที่ลูกค้าพบนะครับ เวลาปริ้นไปนะครับ ด้านที่เป็นกาวมันม้วนติดเข้าไปในตัวนี้นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ เห็นด้านหน้านะครับ ให้เราทำการสไลด์ขึ้นแบบนี้ นี่ครับ มันเป็นวานสไลด์แบบนี้นี่มันจะมีเขี้ยวล็อกของมันนะครับ แล้วจะเห็นตัว roller ตัวนี้นะครับ นี่ดันตัวนี้ขึ้นมาครับ นี่ครับ โยกโยกมาหน่อยครับ แล้วก็ดึงขึ้น นี่ครับโยกมาแล้วก็ดึงขึ้นมาครับ โอเค แล้วเราจะเห็นนะครับ นี่ มันจะมีช่วงเนี่ยครับ ตรงนี้ให้มันตั้งขึ้นอย่างนี้ครับ ตัวนี้ ตั้งนี้ จะเป็นช่วงคลายนะครับ ถ้าตั้งขึ้นมันก็จะดึงขึ้นได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ให้ตัวนี้ตั้งแนวตั้งนะครับ ตรงนี้ แนวตั้งขึ้นมา โอเค แล้วพอก็เอาตัวที่เป็นกาวออกให้หมดนะครับตีตัวสติกเกอร์ครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปตามเดิมนะครับ วิธีใส่ก็นี่ ให้มันนอนอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดลงไปนะครับ เหมือนเดิมเลย นี่ครับ เสียบเข้าไปก็เลื่อนอันนี้เข้าไปให้มันล็อกนะครับ แล้วก็ปิดฝาตามเดิมครับ